สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอ้อมแอมอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปการรีวิวสินค้าดีๆ วันนี้มีมาแนะนำกันอีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับสาวๆได้ที่บอกว่าไม่อยากจะหน้าแก่ไวนะคะ หรือว่าตอนนี้หน้าเนี่ยมีริ้วรอย วันนี้อ้อมแอมค่ะ มีอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่มาแนะนำกันสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะฟิเดล่านั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาบอกไว้ว่าเป็นเซรั่มหน้าเด็กนั่นเอง หยุดทุกริ้วรอยแห่งวัยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้อายุเพิ่มมากขึ้น ริ้วรอยตีนกาก็ตามมามากขึ้นนะ หรือว่าสาวๆเนี่ยนะที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ไหนจะเครื่องสำอางมลพิษต่างๆทำให้หน้าเนี่ยนะมีริ้วรอยนะก่อนวัยอันควรเหมือนอ้อมแอมนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีมาแล้ว ก็เลยต้องใช้ฟิเดล่าตัวนี้เป็นตัวช่วยค่ะ เพราะว่าเขามีนวัตกรรมใหม่ค่ะที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกด้วยนะคะสำหรับนวัตกรรมการทาโดยไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนี้สาวๆไม่ต้องเจ็บตัวกับการฉีดโบท็อกซ์กันอีกแล้วนะคะ และก็นะคะสำหรับเจ้าฟิเดล่าตัวนี้เขาค่ะนำวัตถุดิบชั้นเลิศนะคะ มารวมอยู่ในขวดเดียวนำเข้ามาจากนะคะสวิตเซอร์แลนด์เอ่ยนะหรือว่าจะเป็นประเทศฝรั่งเศส รวมไปถึงเกาหลีนั่นเองนะคะทำให้หน้าของท่านเนี่ยปราศจากริ้วรอยกันอย่างแน่นอน โอ้โห ฟังชื่อแต่ละประเทศแล้วเนี่ยยอมกันไม่ได้เลยนะสำหรับวัตถุดิบชั้นเลิศ แล้วก็รวมไปถึงค่ะนะคะสำหรับใครที่หน้าแพ้แอลกอฮอล์ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าฟิเดล่าของเราเนี่ยไม่ผสมแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ซึมซาบได้ง่ายด้วยนะ วิธีทาก็ไม่ยาก แต้มไปเลย ห้า จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาทั่วใบหน้า เพียงเท่านี้ท่านจะมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยแล้วก็เต่งตึงทีเดียวละค่ะ ส่วนนะคะรายละเอียดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตนี่เลยลงไว้ใต้คลิปละกันค่ะ มาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ